โอมชานติ วันนี้วันที่ 5 เดือน พฤษภาคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ให้มีความซาบซึ้งในการอยู่อย่างเป็นบรามินของยุคบรรจบพบกัน เรารู้ว่าบาบาผู้ที่ทุกคนนั้นกำลังเรียกหา เดี๋ยวนี้มาอยู่เบื้องหน้าเราโดยส่วนตัว คำถาม ลูกๆผู้ที่สติปัญญาอยู่ในโยคะอย่างแม่นยำ มีนิมิตอะไรอย่างต่อเนื่อง คำตอบจะมีนิมิตหรือการมองเห็นสิ่งใน ยุคทองอาณาจักรใหม่ ลูกจะศึกษาในโรงเรียนอย่างไร และต่อมาปกครองอาณาจักรของลูกได้อย่างไร เมื่อลูกนั้นเข้ามาใกล้อย่างต่อเนื่อง ลูกก็จะมีนิมิตของสิ่งเหล่านั้น อย่างไรก็ตาม ผู้ที่สติปัญญาอยู่ในโยคะอย่างแม่นยำ ผู้ที่การจดจำ นะคะ แผ่นดินแห่งความสงบ ของพวกเขา และผู้ที่อยู่ในการจดจำแผ่นดินแห่งความสุขของพวกเขา ผู้ที่จดจำพ่อผู้เดียวเท่านั้น ในขณะที่มั่นหมายอยู่กับการทำงานรับใช้ จะมีนิมิตสิ่งเหล่านี้ได้ สาระของคุณธรรมจุดแรก ให้สร้างสภาพโยคะ ที่ดิสตีของลูกสามารถทำให้ใครๆเงียบได้ ขอให้มีความเงียบสนิท สำหรับสิ่งนี้แล้วให้ฝึกฝนที่จะกลับมาปราศจากร่าง จุดที่สองเพื่อที่จะอยู่ในความซาบซึ้งของความรู้นี้ได้อย่างแท้จริง ให้จดจำว่าลูกนั้นเป็นของยุคบรรจบพบกัน โลกเก่ากำลังจะเปลี่ยน แล้วลูกนั้นก็จะกลับบ้าน ให้ทำตามสีหมัด โดยปราศจากการคร่ำครวญใดๆพรขอให้ลูกจงเป็นผู้ทัดเทียมพ่อในการมีรูปแบบมากมายและ ได้รับการตอบสนองที่ถูกต้องในการสนทนาจากหัวใจถึงหัวใจของลูก ในการพบปะอยู่กับพระเจ้า พ่อนั้นมีรูปแบบมากมายจากการอยู่อย่างไร้ตัวตนท่านชุบเลี้ยงร่างกายที่ละเอียดอ่อนในวินาที ในหนทางเดียวกันเมื่อลูกนั้นได้ถอดเสื้อผ้าที่เป็นดินของลูกออกแล้วสวมใส่เสื้อผ้าเทวดานางฟ้าที่ละเอียดอ่อน เสื้อผ้าที่เปล่งประกาย ลูกก็จะมีการพบปะ ได้อย่างง่ายดายและก็เข้าใจการตอบสนองในการสนทนาจากหัวใจถึงหัวใจของลูกได้อย่างง่ายดาย เสื้อผ้าเช่นนั้น เป็นเกราะกันน้ำเกราะกันไฟของมายาเช่นเดียวกันกับทัศนคติและกระแสของโลกเก่า มายาไม่สามารถรบกวนสิ่งนี้ได้ คติพจน์ ความมุ่งมั่นทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ อัจฉะโอมชาน